ดึงแรงๆหน่อยพวกออกแรงหน่อยพวกออกแรงหน่อย
ฉันออกแรงอยู่แล้วฟันฉันจะหักแล้วเนี่ย
ฟันจะหักไปเดี๋ยวกูทำไมมันไม่ออกสักทีวะพวกแรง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 พวกแรงแรงว่าแต่ถ้าไม้นี้มันออกมาได้ฉันขอนะพวกฉันจะเอาเอาไปเช็ดตูดนะ
ไอ้นี่มันไม้กายสิทธิ์พวก ดูสิกว่าจะออกได้มันจะออกไหมเนี่ย
ฮะฟันฉันจะหักก่อนไหมเนี่ยอีกนิดเดียวพวกอีกนิดเดียวเดี๋ยวหลุดแล้วพวกอ้ายหลุดแล้วหลุดฟันฉันหลุดเนี่ยแถวนี้ทำไมมันดูเงียบวังเวงจังเลยวะพวกเงียบแปลกๆไหมพวก
เออฉันก็ว่าแบบนั้นแหละทำไมมันเงียบแบบนี้
ไม่ใช่เงียบเฉยๆนะพวกอากาศก็เย็นด้วย กระโดดเลยสิเพื่อนกระโดดเลยจะยืนเกาอยู่ทำไมนะแน่จริงกระโดดน้ำโชว์เลยดิชอบยืนอยู่มุมสูงจังเลยนึกว่าจะขึ้นไปโดดน้ำที่แท้ไปยืนเกา
มาเลยทุกคนมาเลย มารวมตัวกันตรงนี้มาเลย เราต้องประชุมกันสักหน่อยแล้ว
ประชุมเรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องปลาที่หายไปปลากองกลางที่หามารวมกัน
ตกลงกันว่าจะกินด้วยกันมีคนแอบขโมยไปตัวไหนไม่รู้ เอาแล้วสิพวกอย่าให้รู้นะว่าเราขโมยไปเย็นพวกอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวคนรู้ นั่นมันเค้กอะไรวะ เอาลงมาต่ำๆขอชิมหน่อยดิจะยกว่าทำไมสูงนักหนา เฮ้เค้กอะไรขอกินหน่อยสิ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาฉันมานั่งไว้ตรงนี้ทำไมจะเอาฉันมาชั่งกิโลขายหรือยังไงเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลย
โอ้คนสวยวันนี้แต่งชุดอะไรพี่เนี่ยใส่มงกุฎให้ด้วยจะพาพี่ไปที่ไหน
อันดับแรกเลยเอาพี่ไปอาบน้ำก่อนเลยตอนนี้พี่เหม็นตัวเองมากเลยยังไม่อาบน้ำฟันก็ยังไม่แปรงน้ำยังไม่อาบมาใส่มงกุฎจะแต่งตัวให้ละ จะกอดแน่นอะไรนักหนาวะ อากาศมันร้อนปล่อยพี่ได้แล้วคนสวยพี่อึดอัดมากเลยตอนนี้ พาพี่ไปอาบน้ำหน่อยได้ไหมน้องก็ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันไม่ใช่เหรอเห็นแต่งชุดนอนตั้งแต่เมื่อคืนในชุดเก่าอยู่เหม็นบวกเหม็นเนี่ยเท่าๆกันเลยเราสองคนเนี่ย กลิ่นนี่เหมือนกันเปรียบเลย วันนี้ฉันโดนนัดให้มาถ่ายแบบตากล้องช่างไฟคนไปไหนหมดกันวะเนี่ยปล่อยให้ฉันรอนาน เหม็นปากไอเด็กนี่จังเลย ยังไงคนสวยยังไงคนสวยจะสอนฉันเต้นรำเหรอยังไงจับฉันดีๆหน่อยโอ้ขาอ่อนโอ้ขอโทษโอ้ว้าวเต็มเต็มเลยดอกนี้เต็มเต็มเลยมันบูมมากเต็มมือเลย เจ้าของบ้านไปที่ไหนหมดวะกับข้าวกับน้ำไม่หามาไว้ให้ฉันตื่นมาไม่เจอใครสักคนเลย ฮะไปไหนหมดวะเนี่ยคนรับใช้ก็ไปไหนหมดไม่รู้เฮ้ยไปที่ไหนหมดอย่าให้พระเอกต้องรอนานนะแอคค่าหล่อรอนานเนี่ยเดี๋ยวโมโหนะมีอะไรให้กินบ้างเช้าเนี่ยไปไหนหมดเนี่ยคนรับใช้ก็ไม่อยู่ ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อคืนละ กลางคืนว่าจะไปหากินขี้สักหน่อยรู้สึกหิวมากเลยแต่ไม่มีขี้ให้กินตื่นมามีอะไรให้ฉันกินบ้างเนี่ยทำไมไม่จัดของเตรียมไว้วะ กินเสร็จแล้วฉันจะต้องรีบนอนนอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆช่วงนี้เหนื่อยเมื่อยเพลียเพลีย เฮ้ยเพื่อนอยากจะยืนเกาอยู่อีกนานไหมพร้อมจะออกเดินทางไปหากินหรือยังเนี่ยฮะ
ดูวิวตรงนี้มันสวยจังเลยเธอเห็นหรือเปล่า สวยมากเลยนะลมเย็นพัดสบายสบาย
ใช่ลมเย็นพัดสบายมากเลยปกติบินอย่างเดียวไม่ค่อยได้มายืนชมวิวแบบนี้ ตอนนี้สวยมากเลยวิวมุมเนี้ย เสียดายไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมา
ใช่แล้วเราน่าจะมีโอกาสเซลฟี่ด้วยกันนะ
ตั้งแต่ฉันไปทำศัลยกรรมจมูกมานี่มองไปทางไหนก็ไม่ค่อยชัดเลย จมูกโด่งไม่รู้จะโด่งไปไหนนักหนา อันนี้มันอาหารใครวะ ขอกินหน่อยเถอะไม่รู้ว่าอาหารของใครอยู่เนี่ย สงสัยไม่มีเจ้าของมั้ง อาหารก็สีเหมือนกับตัวฉันเลยเขียวๆลายๆเหมือนเหมือนกัน เสียดายเสียดายลืมเอาถุงพลาสติกมาไม่งั้นจะห่อกลับบ้านด้วยละเยอะขนาดนี้กินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย น่าจะห่อสักหน่อยเสียดายลืมถุง เรื่องห่อของฟรีนี่เรามันถนัดอยู่แล้ว ฉันว่าที่นี่แหละพวกเหมาะแก่การพักผ่อนการบิน
เราบินมาตั้งไกลครึ่งทางวันนี้ยังหาอะไรกินไม่ได้เลย
ใช่พวกแล้วเราจะกินอะไรกันดี จับดีๆนะพวกเดี๋ยวตกตายนะ
ไม่รู้จะไปยองกันทำไมเยอะแยะหลายตัว
ไอตัวนี้ก็บินไปบินมารบกวนประสาทจริงๆเลย จับเฉยๆไม่ได้เลยไง ถ้าอยากบินมากก็ไปที่อื่นเลยไปไปฉันว่าฉันอาบดีแล้วนะพวกน้ำนี่ทำไมมันยังคันตัวอยู่หรือว่าน้ำสกปรก
ฉันว่าน้ำมันไม่สกปรกหรอก ฉันว่าน้ำนั่นแหละสกปรกกว่าน้ำไม่ได้อาบน้ำมานานเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยแปดปีพวกแล้วจะสะบัดทำไมน้ำกระเด็น
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเตะกระเด็นตกน้ำเลย
ใจเย็นพวก ฉันเออสะบัดความเหม็นออกสักหน่อย
อาบน้ำเสร็จกันแล้วล่ะพวกฉันยังไม่เสร็จเลยลอยไปลอยมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออาบน้ำรอหน่อยนะพวกนั้นเนี่ยฉันต้องอาบนานๆหน่อยสกปรกเกิน เป็นไงเพื่อนเห็นไหมเป็ดเล่นน้ำ
เออบ่อน้ำนั่นเป็นของเรา เรากินอยู่ตรงนั้น น้ำเราดื่มด้วยลงไปแช่เฉยพวกเป็ดนี่ไม่มีมารยาทเลย จูบกันน้ำดื่มของฉัน เป็ดลงแช่แล้วตายแล้ว และจะเอาน้ำที่ไหนดื่มมาเนี่ย